ต่างคนต่างใช้ชีวิตของตัวเอง อันนึงเป็นนักร้องที่ป๊อปมากป๊อปใสป๊อปใสกับอีกอันนึงเป็นร็อกร็อกมาเจอกันได้ยังไง
ร็อก hot ด้วยนะร็อก hot ร็อก hot กับป๊อปใสป๊อปใส
ใช่ร็อกแรงๆ มาเจอกันยังไงคะ
คือมันมีช่วงที่หวานหมดสัญญากับทางแกรมมี่ใช่ไหมคะแล้วหวานก็ไปเป็นฟรีแลนซ์เราก็ไปออกตามรายการนู้นรายการนี้แล้วมันก็จะมีงานงานหนึ่งที่หวานก็ไปคนเดียวแล้วดันไปสายวันนั้นรถติดมากก็เลยเหมือนไปสายแล้วก็เปิดประตูมาก็เอ้ยสวัสดีค่ะรู้สึกว่ามองไปโอ้โหไม่มีใครที่เรา
อืม
กล้าคุยเลยเว้ย
อืม
เขารุ่นใหญ่กันหมด
ค่ะ
อ่ะ ก็เลย สวัสดีค่ะพี่กวางต้องมีเพื่อนแล้วค่ะ
ค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะพี่กวาง
อ๋อบังเอิญเขาอยู่ในงานนั้น
ครับ
ใช่ค่ะก็เลยได้เจอกันแล้วก็คุยกัน
ซึ่งในตอนนั้นเองกวางมีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่าคะ
ไม่มีครับตอนเจอหวานคือโสดแล้วครับใช่ครับ
โสดแล้ว
ค่ะ
ซึ่งเอาจริงๆนะตอนนั้นน่ะไม่ได้คิดอะไรต่อกันเลยทั้งคู่จริงๆหรือเปล่า
ครับ
ไม่ได้คิดเลยค่ะเพราะหวานก็มีแฟนแล้วแล้ว
ไม่ได้คิดครับ
อืม
ก็เหมือนพอคุยกันหวานเขาถามหวานนึกว่าเขาแต่งงานแล้วหวานก็อ้าวเหรอทำไมอ่ะเขาบอกอ๋อเขาเพิ่งเลิกกับแฟนเราทำไมอ่ะเราก็เป็นนักซักไซอยู่แล้วเราก็อยากรู้ใช่ไหมคะเขาก็มาถามถามถามมาแล้วเราก็ตอบไปพี่ต้องเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเป็นเพราะอย่างนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
นี่คือคุยกันโทรศัพท์เหรอหรือพิมพ์
พิมพ์ครับ
พิมพ์ค่ะใช่
กวางทำไมถึงได้เลือกเขาเป็นที่ปรึกษา
คือกวางอ่ะ
พี่ฉอดสงสัยอะไรเหรอฮะ
เรื่อง
คือนี่คือไม่เชื่อหรือว่าอะไรคะ
มีเหตุผลครับทำไมถึงเลือกคือเวลากวางจะปรึกษาใครเรื่องความรักนะครับคือกวางจะไม่ปรึกษาคนในวงกลมของกวางครับ
อืม
คือจะ ปรึกษาคนที่อยู่ข้างนอกวงกลมเพราะว่าคือกวางไม่อยากให้เรื่องนี้มันวนกลับเข้ามาในระบบของเราอะไรเงี้ยครับผมคือไม่อยากไปแบบปกติคนอื่นก็จะปรึกษาเพื่อนสนิทหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับผมคือกวางรู้สึกว่า ถ้ากวางไปปรึกษาเพื่อนอ่ะแล้ววันหนึ่งเกิดกวางได้เป็นแฟนกับคนเนี้ย
อืม
ไอ้คนเนี้ยมันจะรู้เรื่อง
อืม
ทั้งเรื่องที่ควรรู้และไม่ควรรู้เต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ยครับผมก็คือปกติกวางก็จะปรึกษาคนข้างนอกอะไรเงี้ยครับ
อืม
ในวงนอก
ผมแล้วซึ่งใช่ครับผม
ความปลอดภัยสูงกว่าไง
ใช่ค่ะ
ใช่ครับผม
ค่ะแล้วคุยไปเรื่อยๆอะไรที่เป็นสิ่งที่มันเป็นจุดเปลี่ยนในใจว่าเอ๊ะทำไมคนคนนี้ไม่ใช่แค่เป็นที่ปรึกษาแล้ว
อืม
ปกติกวางไม่เคยเริ่มจากการเป็นเพื่อนกับใครมาก่อนคือคนเนี้ยถ้าจะจีบก็คือจีบ
อื
แต่กับหวานเนี่ยคือพอมันเป็นเพื่อนกันมันเลยแบบ
ม
มันเหมือนไม่มีจุดที่แบบว่ามาจับมือตกลงกันว่าเป็นแฟนครับคือไปคู่ขนานกันไปเรื่อยๆแล้วจนมันมาเจอกันเองอะไรเงี้ยครับผมก็ กับหวานเนี่ยเขามีความเป็น ความใส่ใจ ในดีเทลหลายๆอย่างเลยครับผมแล้วเราเวลาเราพูดอะไรไปเราพูดไปวันนี้ปรึกษาเรื่องนี้วันนี้ อีกผ่านมาอีกอาทิตย์สองอาทิตย์เขาก็ยังจำรายละเอียดที่เราเล่าได้อะไรเงี้ยแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าคุยกับคนนี้แล้วเขาใส่ใจเราดีนะอะไรเงี้ยครับผม
พอตอนนั้นตอนที่เจอกันครั้งแรกๆเนี่ยน้องหวานก็คือยังมีแฟนอยู่
ใช่ค่ะ
และหลังจากนั้นก็คือแยกย้าย
ใช่ค่ะก็พอหลังจาก เลิกกับแฟนอะไรเงี้ยค่ะก็พี่กวางก็ มาคุยกันเขาก็เข้ามาแบบปลอบใจหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าช่วงที่เลิกกันเนี่ยมันก็จะมีชื่อเขาเข้ามาเอี่ยวอยู่ด้วย
อ๋อ
ใช่ค่ะก็เลยกลายเป็นว่ามันมีความเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นด้วยนะวันนั้นแต่ว่าเราไม่ได้เคยที่จะมานั่งแบบ
ค่ะ
เป็นแฟนกันหรืออะไรแบบขอตกลงเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันเหมือนการซึม
อืม ค่ะ
ผ่านเวลาไป
อ่ะมันไม่มีช่วงเวลาที่มันเป็น Official แน่นอนแต่
ค่ะ
ครับ
มันมีอะไรที่เราเริ่มถูกใจเขามากขึ้นเรื่อยๆจ้ะ
สำหรับหวานล่ะคะหวานรู้สึกว่า ความต่าง คือเราต่างกันมากมากอะค่ะเขาเป็นคนแบบเขาเป็นคนลุยเขาเป็นคนแบบผู้ชายผู้ชายอะค่ะเขาชอบอะไรไม่เหมือนหวานเลยแต่ว่าหวานเนี่ยจะผู้หญิงกว่าเขามากแล้วก็เหมือน
อืม
คือทุกอย่างสมมติเขาบอกว่าซ้ายเงี้ยหวานจะไปขวาทันทีแต่มันเป็นความแตกต่างซึ่งก็งงเหมือนกันว่าทำไมมันถึง
อืม
ลงตัวหวานก็ยังงงอยู่จนทุกวันเนี้ยค่ะว่ามัน
อืม
ยังไง
ค่ะความต่างที่ว่าอย่างเช่นว่าผู้ชายผู้ชายเช่นกวางเองเป็นคนชอบขับมอไซค์
ใช่ค่ะ
ครับ
วิบาก
ครับทุกอย่างเลยครับผมใช่ครับ
ขับทุกอย่าง เคยแบบว่าเป็นเด็กสก๊อยหนึ่งคนที่เกาะพี่กวางอะไรอย่างงี้ป่ะคะ
มีค่ะแต่ว่าไปได้แค่หน้าหมู่บ้านเพราะว่าหนึ่ง
ไปแค่หน้าหมู่บ้านเองอะลูกค่ะค่ะ
ไปแค่หน้าหมู่บ้านค่ะหวานไม่ชอบใส่หมวกกันน็อก
อืม
เพราะหวานพี่กวางก็ถามหวานว่าทำไมหวานไม่ชอบใส่หมวกกันน็อกแล้วเขาก็จะไม่พาคนที่ไม่แต่งตัวไม่พร้อม
ไม่พร็อพเพียบ
ขึ้น
ค่ะ
หวานก็บอกว่าหวานไม่ชอบใส่หมวกกันน็อกเพราะว่าคือหนึ่งหวานกลัวสิวขึ้น หมวกกันน็อกมันอับ
ค่ะ
แล้วสองคือหวานไม่ได้ชอบใส่อะไรที่มันแบบ
โอ้มันต้องแบบว่า safe สุด
มันต้องมีแบบแจ็คเก็ตหนังมี
อุปกรณ์ โน่นน้องกางเกง
สนับอะไรที่มัน built-in อะไรอย่างเงี้ย
หวานไม่ชอบเลยก็เลยตกลงกันว่าพี่ทำในสิ่งที่พี่ชอบหวานก็จะอยู่ในแบบของหวานหวานจะไม่ฝืนตัวเองในการที่จะซ้อนไปโดยที่แบบ ซ้อนไปครึ่งทางแล้วคิดในใจไม่น่ามาเลยหรือว่านี่ไม่ใช่เราแล้วเราฝืนทำเพื่อเขาอันนี้คือไม่ใช่หวานหวานบอกแต่แรกเลยว่า โนไม่ชอบแล้วก็พี่อยากทำอะไรพี่ทำเลยเดี๋ยวหวานทำในเวของหวานแล้วเรากลับมาเจอกันได้
ๆอืม ค่ะ ค่ะ
สามารถอยู่ด้วยกันได้ค่ะ
แต่ก็พยายามหาตรงกลางอยู่
ครับกวางว่าอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้ความต่างเรามันอยู่ด้วยกันได้อะไรเงี้ยผมเพราะว่าตัวกวางเองเป็นคนไม่ชอบบังคับใครทำอะไรอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยครับคือ
ค่ะ
ให้ทดลองแล้วเราไม่ชอบโอเคก็ไม่เป็นไรเราก็ไม่ได้แบบว่าเอ้ยเธอต้องมาซ้อนเรานะไม่งั้นเดี๋ยวเราไม่มีเพื่อนไปอะไรเงี้ยคือแบบ ไม่บังคับเลยอะไรเงี้ยสมมติว่ากวางจะขับมอเตอร์ไซค์ออกทริปไปไกลๆอะไรเงี้ยครับก็
ค่ะ
หวานก็นั่งเครื่องบินหรือนั่งรถไปเจอกันที่นู่นก็ได้อะไรเงี้ยคือไม่ฝืนแล้วอย่างแบบ คือเราเข้าใจครับเพราะว่าการที่เราต้องโดนบังคับไปทำอะไรที่เราไม่ชอบเนี่ยมันทั้งอย่างมอเตอร์ไซค์มันมีทั้งความน่ากลัวด้วยความอึดอัดด้วยอะไรต่างๆมากมายคือเราถ้าไม่ชอบเนี่ยเรานึกภาพเราถ้าเราไปอยู่ในสิ่งที่เราไม่ชอบอะเหมือนเราโดนจับ โดนหวานจับไปอยู่ในร้านเครื่องสำอาง2 ชั่วโมงเนี่ยเราก็ไม่ชอบเหมือนกันอะไรเงี้ย
นี่พี่กำลังจะถามเลยนะ
อันนี้เคยโดนไหมฮะเคยโดนไหมฮะ
เคยไม่ได้เรียกว่าบังคับครับคือเหมือนว่าไปด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วหวานเขาเข้าไปซื้อลิปสติกอะไรเงี้ยแล้วก็คือเราไม่รู้จะเดินอะไรแล้วแล้วเราก็ต้องไปนั่งรออยู่ในนั้นก็คือแต่ว่านั่นก็ไม่ได้เชิงบังคับเข้าไปอะไรเงี้ยแล้วก็คือเข้าใจว่าการที่โดนจับไปอยู่ในสิ่งที่เราไม่อินไม่ชอบมันเบื่อมันอึดอัดก็เลยคุยกันว่าถ้างั้นไม่ชอบก็ไม่ต้องไม่เป็นไรนะเราไม่ได้แบบ
ค่ะ ค่ะ
บังคับอะไรเงี้ยครับผมก็เลยทำให้หลายๆอย่างที่เราแตกต่างกันมากๆเนี่ยมันผ่านไปโดย smooth ด้วย
Club Friday Show.